โอเคครับผมก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็น ไอ ดี อ่ะยังไงดีอะต้องไปดูแล้วกันนะครับผมขายขำได้ไหมไม่เชิงนะอ่ะ โอเคครับผมก็มีตัวเกรียนๆอยู่นะ พลังนะครับผมเก้าล้านสอง เออเอ้ยลืมลืมลืมหลายอย่างเลยเลเวลหนึ่งร้อยอันดับรันประลองสองร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผม อันดับพลังสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดผ่านด่านสองร้อยแปดสิบเก้าตัวละครสุดแกร่งห้าร้อยสิบเก้า กิลอันดับที่สิบสามครับ ตัวละครระดับ เอช เอส อาร์ นะครับผมดาร์กชาย คาบุโตะจักรพรรดิเด็กเมลซากาดชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับคิงอะตอมิกเกโลเกโลยุงแดงทัตสึมากิ โซนิกราชาทะเลลึกพลิพลิสเนอร์ราชาใต้ดินแทงท็อปมาสเตอร์ปิดท้ายด้วยวัคซีนแมวครับผม เพชรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หรือ สิบเอ็ดเค นะ ของดองไม่มีนะครับผมไม่มีเลยมีแต่ตัวกับหัวใจล้วนๆเลย อาวุธสามดาวไม่มีนะครับผม อ่ะไปดูยุงนะครับไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะห้าดาวเลยนะครับเป็นเซตป่าเถื่อนนะสำหรับยุงของเราอ่ะ ต่อไปเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับคิงนะครับเป็นโจมตีความเร็วไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะสามดาว ทัตสึมากิไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะสามดาวเป็นเซตโจมตีความเร็วอยู่ที่หนึ่งชิ้น ดาร์กชายเป็น เอช พี นะครับผมไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะสามดาว เกียนโลเกียนโลนะครับไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะสามดาวเป็น เอช พี วัคซีนแมว เอช พี ไอเทมเฉพาะสองดาวตาเฉพาะสามดาวแทงท็อปอาวุธสามดาวนะครับ จักรพรรดิเด็กอือหืออาวุธสองดาวตาเฉพาะสองดาวแต่ เราต้องเอาจักรพรรดิเด็กไปตีบอสปะเนี่ย หรือเอาโซนิก จักรพรรดิเด็กห้าดาวเลยนะเอ้ย อัตรา critical นะครับผม จะมีหรือเปล่าอะ damage คิ ไม่มีเลยเหรอ damage critical อัตรา critical ก็ไม่มี damage critical ก็ไม่มีให้กด โอเคคงใส่เป็นอย่างอื่นแล้วแหละอะ อันนี้อะ damage critical อะโอเค ใส่ใส่ไปก่อนละกันนะครับ หมวกไม่มีเลย โอเคครับผม อืมอ่ะ เลือกเงื่อนไข ไม่เลือกไม่เลือก โอเคเป็นอะไรดี เอช พี เอช พี ไปแล้วกันนะครับอ่ะ สำหรับเด็กที่เราจะใช้ในการตีบอสนะ จากอื่นค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวเราไปดวลกับเพื่อนในกิลด์กันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูทีมก่อน เกโลกิโลผมว่าไม่น่าอยู่ตรงนี้ ไอ้นี่ด้วยนะ เออต้องอย่างนี้ครับผม วัคซีนแมวดีปะคิงยืนตรงกลางเลยเนี่ยหล่อเท่นะครับเพื่อความหล่อเท่ล้วนๆเลย เราไปดวลกับเพื่อนในกิลด์ดวลกับพลังเท่าไหร่ดีอ่ะ มันเก้าล้านอยู่นะ อืมห้าล้านแล้วกันเบาๆก่อนนะครับเราจะไม่โลภนะ โอเคใครจะได้เปิดก่อนกลัวหมาเปิดก่อนนะ โอเคยุงจู่โจมพริบตาไปก่อนครับผมราก่อยทัตสึมากิพร้อมเลือดครึ่งหลอดของหมา ทัตสึมากิไปต่อครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับตุ้ม เรียบร้อยครับผมคำสาปห้าตัวถือว่าสวยงามเลย หมาอย่าเพิ่งอันตีนะ King Engine ไปครับตอนนี้ อือหือเก็บไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับ King Engine นะ โอเคใครจะได้เปิดครับสำหรับทีมของเขายุงไล่ตีด้วงด้วงตายหรือเปล่าอืมค้างไปหนึ่งทีครับผมด้วงตายพร้อมกับเด็ก ตายแบบรัวๆอ่ะพากไม่ทันจะบอกว่าพร้อมกับเด็กแล้วแบบไม่ใช่แค่เด็กไงตายแบบรัวๆเลยมันต้องสูสีมันต้องเก้าล้านป่ะเออต้องอย่างนี้ครับผม มาครับจะเป็นยังไง ยุงจู่โจมพริบตาก่อนครับผมดาร์คชายแล้วโดนแล้วอืแต่เลือดแทบจะไม่ลดนะครับยุงของเราจู่โจมพริบตาไปใส่กาโร่นะ กาโร่ยังมีเลือดอยู่น่าจะติดไม่ย่อท้อหรือเปล่าอ่ะเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับตูม กาโร่ไม่ยอมตายนะกาโร่สับหน้าทัตสึมากิ อย่างนี้ต้องโดน King Engine แล้วปะเนี่ย King Engine ไปครับ เรียบร้อยครับผมโดน King Engine ไปโดนใบพลังงานไปนะ แล้ว King ก็ฮิวให้ทีมตัวเองครับผม อ่ะเกโรเกโรสั่งให้ตีซอมบี้แมวน่าจะตีตัวอื่นนะ อ่ะแต่ก็เรียบร้อยครับซอมบี้แมวหลับดาร์คชายตีธรรมดาไปโอเค จรวดอร่อยครับผมของดาร์คชายทีมของเขา โอเคติดลบ damage สองตัวเลย ยุงจู่โจมพริบตาครับผมรอบนี้ดาร์คชายของเรามีโล่ด้วย โอ้โหแทบจะไม่เข้าดาร์คชายครับผมยุงจู่โจมพริบตาไปใส่ทัตสึมากิ อ่ะโอเคทัตสึมากิยังยืนอยู่ครับเลื่อนหินทำลายฟ้าของทัตสึมากิของเราตู้ม โดนคำสาปไปครับยุงไล่ตีดาร์คชายดาร์คชายติดไม่ย่อท้อ อ่ะยังไงต่อทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ คิงยังยืนอยู่ก็พอใจแล้วครับอือเรียบร้อยครับผมตัว damage ของเราวัคซีนแมว King Engine ไปครับ อืม ยุงไล่ตีไปโอเคซอมบี้แมวฟื้นซอมบี้แมวก็ตายครับผมเกียโลเกียโลสั่งให้ยุงตีแล้วยุงก็ซ้ำไปต่อครับ โอเคยุงของเขายังยืนอยู่จากชายตีธรรมดาไปยุงไล่ตีไปต่อครับผม จะยืนไหวหรือเปล่ายืนไม่ไหวแล้วนะครับเข้าสู่รอบที่สามครับผมยุงจู่โจมพริบตาไปครับไม่มีคอเกียนโลเกียนโลแล้วแล้วก็เรียบร้อยครับผมชนะได้แบบ ตัวละครแบบเหลือเกือบครบนะอ่ะ โอเคพลังเยอะกว่านี้สิบสี่ล้านเราจะไหวปะโอ้ไม่น่าไหวนะ เฮ้ยแต่เราจะโลภอ่ะโลภก็ได้ครับผมสิบสี่ล้านดู แพ้ก็แพ้นะชนะก็ชนะนะครับ เขามีคออ๋อคอซอมบี้แมว โอเคมา ยุงจู่โจมพริบตาไปใส่โบลอสก่อนครับ โบลอสตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมทัตสึมากิไปครับเลื่อนหินทำลายฟ้าครับตูม โอเคก็หายไปค่อนข้างจะเยอะอยู่ อ่ะหมาเฝ้าบ้านแมวอันติอืมคิงเอนจินเราไม่น่ารอดแล้วนะ อุ้ยทัตสึมากิตายเลยอ่ะ คิงตีไปติดบทขยี้ธรรมดา โอเคสะบั้นแขนครับผม เอ้ยคิงคิงยังยืนอยู่อีกเหรอ กาโร่ปล่อยหมัดไปครับ damage เรายังเหลือยุงนะครับผมอ่ะ โอเคยุงจู่โจมพริบตาอีกเอาเอาดิเอาเข้าไปครับผมยุงเราจะรอดปะเนี่ยรอดอยู่นะ ตีธรรมดาไปโอเค บาทาและเงาตายเลยครับตอนนี้ โอเคไล่ตีไป ถ้าสลับเอาดาร์กชายมาอยู่ตรงข้างหน้าล่ะเราอาจจะชนะหรือเปล่า ยุงจู่โจมพริบตาครับผม กาโร่ตอนนี้ติดไม่ย่อท้อครับ หมาเฝ้าบ้านแมวแฟทะลวง โอเคยังยืนไหวอยู่ยังยืนไหวอยู่ไม่ไหวแล้วครับเกียโลเกียโลเราซอมบี้แมวซับบ้านแค้นมาอีกเฮ้ยขอสลับเลยได้ปะ น่าจะมีลุ้นนะครับผมน่าจะมีลุ้นขอลองสลับดูแล้วกัน แพ้แพ้ก็แพ้นะอ่ะ โอเคเอาแบบแบบนี้แล้วกันคิงเราอ่ะยืนริมขอบขอบไป แก้มือนะครับพลังสิบสี่ล้านนะ ยุงเราก็จู่โจมพริบตาจัดการโบลอสไปได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคมาใครจะได้เปิดก่อนยุงของเราเปิดก่อนครับผมจู่โจมพริบตา ยุงเขาโดนเซตป่าเถื่อนไปนิดเดียวเองนะครับเลื่อนหินทำลายฟ้าของทัตสึมากิตูมโดนคำสาปไปนะครับผมห้าตัวเลยทีเดียวกาโร่สับหน้าปลาอือหือเลือดหายไปค่อนข้างที่จะเยอะหมาเฝ้าบ้านแมวอันตีครับผม ยังยืนไหวอยู่ครับสำหรับแท้งของเรา คิงตีธรรมดาไปบทขยี้ครับกาโร่สับหน้ามาหนึ่งทีซอมบี้แมวครับผมสับบ้านแค้นใส่คิง อือคิงก็ยังยืนได้อยู่ครับผมคิงบอกไม่สะทกสะท้านนะกาโร่ปล่อยหมัดไปครับ เป็นไงยืนอยู่ไหมยังยืนอยู่ครับผมแต่คิงเลือดเหลือน้อยเหลือเกิน ยุงจู่โจมพริบตาใส่ยุงครับผม โอ้โหยุงเราตายเลยนะ อ่ะไม่เป็นไรครับผมหมัดโกเกสึถ้ายุงยังยืนอยู่นะจะดีมากเลย หมัดโกเกสึคิงยังยืนอยู่อีกครับผมเอาดิ อ่ะถ้าตียุงนะ ตีธรรมดาครับผมดาร์คชาย เข้าสู่รอบที่สองครับผมทัตสึมากิเลือดหินทำลายฟ้าไปครับ ตู้มไป โดนคำสาปห้าตัวอีกแล้วอ่ะตายครับผม ซอมบี้แมวหลับนะหมาเฝ้าบ้านแมวไม่ย่อท้อครับ อันติมาดาร์คชายยังยืนได้สบายๆแต่คิงเราตายแล้วนะอือหือ อ้าวตายครับผมเก็บไปสองตัว ยุงจู่โจมพริบตาใส่วัคซีนแมว อุ้ยวัคซีนแมวยืนไม่ได้นะครับ โกเคสึครับผมบัตรโกเคสึ โอเคตอนนี้เหลือทัดกับดาร์คชายนะ ดาร์คชายจุดอันร้อยครับผม อืมติดไม่ย่อท้อไปอีกทีครับผมเข้าสู่รอบที่สาม ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตุ้มไปเป็นไง หมายังยืนอยู่อ่ะหมาไม่รอดซอมบี้แมวฟื้นซอมบี้แมวก็ตายครับผมยุงจู่โจมพริบตาใส่ทัตสึมากิคอเกียโลเกียโลของเราหมดแล้ว โอ้โหโดนโดนยุงเก็บนะอ่ะ ก็แพ้ไปนะครับ อยากเปลี่ยนไปเรื่อยแต่กินเวลานะครับผมอ่ะเอายุงไว้ข้างหน้าแบบเนี้ย โอเคมาตีบอสครับผมตีบอสตีเกลิวแล้วกัน เซตที่ตีก็พื้นฐานแบบนี้เลยดาร์คชายยืนตรงนี้ คิงตัวทำบทขยี้ของเรานะวัคซีนแมวไม่ใช้นะครับ เอาเด็กไปกระหน่ำด้วยแล้วกันอ่ะลองดู ตัวรับ damage ก็มีดาร์คชายนะครับผมถ้าให้ดาร์คชาย ulti ก็รับ damage นะหรือจะเอาหน้ากากหวานไปดี อืม โอเคก็เอา อ่ะไม่เป็นไรเอาดาร์คชายไป ลังเลครับผมอือหือ อ่ะโอเคทัดยืนตรงนี้เลยแล้วกันยุงแทงได้หรือเปล่า อยากรู้ว่ายุงจะแทงได้หรือเปล่านะ ลองดู ตีเกลิวเนี่ยยุงแทงเนี่ยอ่ะ เด็กก็ยืนตรงนี้โอเคลองดูครับผมอยากลองเฉยๆ <coughs> ตัวที่ให้ ulti ก็ สามตัวนะครับผม พลังจิตขึ้นหินมา ยุงจู่โจมพริบตาไปก่อนครับ เก้าล้านห้าโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าตีธรรมดาไปพอ คิงตีมาบทขยี้ครับถือว่าสวยงาม ยุงไล่ตีอยู่ที่สองล้านนะครับลากชายจรวดอร่อยต่อ ตุ้มโอเค ตีธรรมดาครับเด็กแล้วก็ติดกระหน่ำครับผมสวยงาม อ่าตัวรับเท้าของเรายุงจู่โจมพริบตาไปครับ อืมแปดล้านแปดได้น้อยกว่ารอบแรกอีกนะขนาดมีสถานะตั้งเยอะนะครับ ยุงไล่ตีอยู่ที่สองล้านหนึ่งโอเคก็ถือว่าปกตินะเดี๋ยวกดข้ามเลยแล้วกัน damage ที่ทำได้จะได้เท่าไหร่ประวัติสูงสุดหรือเปล่า สองร้อยล้านนะครับเป็นประวัติสูงสุดด้วยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้ขายที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็มีเพชรดอง สิบเอ็ด เค แล้วก็ตัวละครตัวดำสี่ตัวนะครับผม ยุงคิงทัตสึมากิ แล้วก็เกียนโลเกียนโล ใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
Eight.
Disco eight.